สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้เอกก็ได้มีโอกาสมาเจอพี่ปุ๋ยนะคะ พี่ปุ๋ยของเราก็ เป็นพี่สาวคนหนึ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเข้าโปรแกรมเกี่ยวเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูเรื่องราวกันนะคะ พี่ปุ๋ยเนี่ยได้มีโอกาส มาเจอเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ เพราะว่าพี่ปุ๋ยมาพร้อมกับแพ็กเกจเรื่องสุขภาพทั้งเซตเลย
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้พี่ปุ๋ยอายุเท่าไหร่คะ
49 ค่ะ
49 ตอนนี้มีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เบาหวานความดันไขมันครบเลยค่ะ
เบาหวานความดันไขมันแล้วเมื่อก่อน
น้ำหนักด้วยอ้วนด้วย
น้ำหนักก่อนที่จะมาเข้าโปรแกรมนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่า74ค่ะ
74 เห็นบอกว่าทานโปรแกรมลดน้ำหนักไปแล้วก็เป็นโปรแกรมสุขภาพเนี่ยแค่2อาทิตย์เอง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ตอนนี้รู้สึกดีรู้สึกแบบ จากที่เป็นคนมีช่วงหนึ่งจะมีอาการแบบขี้เกียจ ตื่นนอนแล้วจะนอนอยู่อย่างนั้นแหละไม่อยากไปทำอะไร
เพลียอ่อนเพลีย
เพลียค่ะใช่เหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยไวอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ่า
จะประมาณว่าขี้เกียจเยอะมากแหละ
พี่เกีย ร่างกายต้องการการพักผ่อน <laughs>
ใช่ใช่แต่คือไม่สดชื่นอ่ะ
อืม
วันแรกที่ได้กิน ตัวนี้นะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ใช่ค่ะกินคือได้อาหารเสริมมาตอนเย็นวันที่7
ของบริษัท BE ค่ะ
พอกินเสร็จ
7 กันยาที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอเช้าตื่นมา ตื่นตี 5ลุกขึ้นมาแบบเฮ้ยทำไมวันนี้แปลกๆทำไมมันไม่อยากนอนต่อเข้าห้องน้ำเสร็จอาบน้ำออกไปขายของเลยปกติจะไม่แบบไม่จะต้องนอนต่ออีกสัก2-3
อืม
ชั่วโมงออกบ้านทีก็8 โมงเช้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋อค่ะ
ได้ซองแรกก็ตกใจเลยมันทำให้เราขยันขึ้นเหรออะไรประมาณนั้น
<laughs> ค่ะ
ก็พอซองที่สองอีกเอ้า มันก็ดีขึ้นแฮะ
อื
มัน
ม
คือช่วงแรกๆเราจะกินตัวเดียวก่อน
กินตอนไหนคะตอนเช้าหรือว่า
ตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็น
ก่อนอาหารก่อนอาหารเย็น
ก่อนอาหารมื้อเย็น
พอดีช่วงนั้นรู้สึกว่าน้ำหนักตัวเยอะด้วยก็เลยอยากจะอดอาหารก็เลยลองดู
อ๋ออยากควบคุมอาหารจริงๆแล้วเนี่ยตัว Fusion X เนี่ยก็คือเป็นสารอาหารเน้นๆนะคะ1 ซองเนี่ยมี140
ค่ะ
แคลอรี่ค่ะแล้วก็ร่างกายจำเป็นต้องได้รับสารอาหารตรงนี้ไปแล้วนะคะก็วินาทีที่เข้าไปสู่ร่างกายของพี่ปุ๋ยเนี่ยก็ทำให้ร่างกายของพี่ปุ๋ยเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
ดูแบบสุขภาพแบบรู้สึกว่ามันมี กำลังมากขึ้นเพราะว่าร่างกายเนี่ยต้องการสารอาหารเน้นๆนะคะพี่ปุ๋ยก็เลยกินผลิตภัณฑ์ตัว
ใช่ใช่ค่ะ
Fusion X ตัวนี้นะคะไปแค่ 2 วันก็รู้สึกสะดุ้งเลยนะคะอ่ะโอเคแล้วก็พี่ปุ๋ยทานตัวไหนอีกคะ
ค่ะ ก็หลังจากนั้นก็จะไปเข้าที่บริษัทก็จะได้มา
ตัว ได้ทานตัวไหนเอ่ย
วันที่7ก็เริ่มเย็นนั้นกลับมาก็จะทานตัวนี้เลยก็ทานดีกินคือขับถ่ายดีท็อกประมาณนั้นที่เขาบอก
อ่า โอเค ตัวบีกินก็คือเป็นตัวที่ดีท็อกล้างลำไส้
ใช่เห็นน้องเขาบอกมาแบบนั้นอ๋อ
ปรับระบบขับถ่ายนะคะสกัดจากพืชผักล้วนเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
กินแล้วเป็นไง กินกลางคืนก่อนนอน
ก็ ก่อนนอนก็ตี 5เหมือนเดิมค่ะก็ตื่นปกติจะเป็นคนช่วงก่อนหน้านู้นจะตื่นสายหลังๆตั้งแต่ได้กินอีฟิวชั่นเนี่ยจะตื่นตี
ค่ะ
5ทุกวัน
แล้วถ่ายเป็นไงคะดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นค่ะออกวันนั้นประมาณ2-3ครั้งเลยแต่ว่าก็ไม่ใช่ท้องเสียนะคะแต่คือมันจะออกไปเยอะมากหรือเรากินเยอะไว้ก็ไม่รู้นะ
อ่า ค่ะ <laughs> จริงๆแล้วคนที่เคยทานพวกตัวดีท็อกมาบางคนจะมีอาการแบบปวดท้องบิดหรือว่าปวดแบบอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อ๋อไม่ค่ะปกติค่ะเหมือนทั่ว
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวบีกินเราเนี่ยจะไม่มีแบบอาการแบบนี้เด็ดขาดเลยเพราะว่าสกัดมาจากพืชผักล้วนนะคะส่วนตัวดีท็อกตัวไหนที่แบบกินแล้วมีการปวดท้องบิดเนี่ยน่าจะผสมในเรื่องของตัวยาถ่ายนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคแล้วก็เห็นพี่ปุ๋ยทานตัวไอพิงด้วย
ใช่ค่ะเพิ่งจะมาเมื่อ2-3วันนี้เอง
นี่ ค่ะไอพิงนี้สำหรับฮอร์โมนผู้หญิงโดยตรงนะคะ
ใช่ ลืมเล่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะคือเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ช่องคลอดแห้ง
อืม
ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงมาเป็นปีละ
อื
ทำกันบ้านไม่ได้มาเป็นปีๆเหมือนกัน
ม โอ้
ทานไป3ซองเองค่ะ
เป็นไงคะ
โอเคค่ะ <laughs> ความสุขของฉันกลับมาแล้ว
<laughs> น้ำเต็มเลยนะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> น่ารักมากเลยพี่ปุ๋ยโอเคแล้วก็ ทานตัวไอบูด้วยเนอะใช่ไหม
ใช่ค่ะพอทานไอบูได้สัก10วัน น้ำหนักมันหายไปเหลือ68แล้วค่ะ
แสดงว่าเพียงแค่2อาทิตย์นะคะพี่ปุ๋ยก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็น้ำหนักลดไปทั้งหมด
ค่ะ ค่ะเพื่อนๆแถวนั้นก็จะทักว่าเอ้ย
4 กิโล
ทำไมหน้าใสขึ้นทำไมก้นทยุบลงมันแฟบไปไหนขาที่ใหญ่ๆมันหายไปไหน
ค่ะ อืมโอเค
รู้สึกเบาตัวแล้วก็เดินแล้วขาที่ปวดอยู่ก็หายด้วยไม่เป็นไม่มีอะไรคือช่วงนี้เหมือนแบบเราแข็งแรงขึ้นนะขยันขึ้นด้วย
อืม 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 <laughs> ก็เราได้เคล็ดลับจากสุขภาพที่ดีด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะของบริษัท
ใช่ค่ะ ค่ะ
บีฮิปไทยแลนด์นั่นเองที่เรานำเข้ามาจากอเมริกาค่ะก็สินค้าดีขนาดนี้นะคะถ้าเกิดใครเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ลองมาเข้าโปรแกรมกันดูเนาะ
ค่ะ ใช่
เวลาไม่มีโรคเป็น
เป็นลาภอันประเสริฐ
ลาภอันประเสริฐนะคะก็
อย่าดีเลยค่ะ